เฉยเมย
ใช่ไง
จัดมา
ยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอน
ก็มึงยังไม่ได้นอนเลยจะสิบโมงเช้าพอมึงเล่นยามึงเลยไม่น็อกดาวน์เล่นสมุนไพรแล้วก็เล่นกัญชาแต่พอมันดูดไอมันก็ดีขึ้นมาโอ้ยมึงเอาชีวิตเข้าไปผูกพันมึงจับเด็กน้อยเป็นตัวประกันดูดแต่มาแล้วเดินทั้งวันไม่หลับไม่นอน
ยังไม่ได้นอน มึงก็ยังไม่นอน กูติดมามึงว่าไม่ดี
ใช่
ติดกัญชามึงว่าไม่ดี
ใช่
ที่มึงติดกูยังไม่ว่ามึงเลย ยังไม่ได้นอน
มึงพร่ำเหี้ยอะไรเนี่ย
เฉยเมย
ใช่ไง
จัดมา เฉยเมย
ใช่ไง
จัดมา
ยังไม่ได้นอนยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอนยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอนเลยจะสิบโมงเช้ายังไม่ได้นอนเลยจะสิบโมงเช้า พอมึงเล่นยามึงเลยไม่น็อกดาวน์เล่นสมุนไพรแล้วก็เล่นกัญชาแต่พอมันดูด